แห้ง อันนี้คลิปสอง
เออ เออ
พี่น้องเห็นบ่
เมื่อยแล้วบอกเด้อ
อ่า
ยินบ่ น่ะครึ่งตัวเองก็ได้
อ่า โอ้วินเนอร์เพแว่เพแว่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เข้าไปนั่งกินข้าวพี่น้องเอ้ยอยู่ อ่าสะหวันนะเขตเนาะตอนนี้ทางบ่าวบุญพาน้องวินเนอร์ แม่น้องนิวแล้วก็ทางเอื้อยพี่น้องเอ้ยมากิน เอ่อเฝอ เฮือ ทีเด็ดว่าซั่นเนาะ หรือว่าเป็นภาษาไทยก็ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ทีเด็ดนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ทีเด็ดเฝอเรือ เอ่ออยู่ ทางไปเส้นแคมคองพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพาทางแม่น้องนิวมื้อนี้ออกมาข้างนอกพี่น้องเอ้ย อ่าพาน้องวินเนอร์ออกมาแล้วก็สิไปวัดเนาะ อ่าเพราะว่าสิเดินทางขึ้นเซโปนมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ อืมไปเบิ่งน้องวินเนอร์ก่อนเย็นสำหรับเด้ ถอดเกิบถอดถอดเกิบบ่
เอาอันต้นตำรับ
บ่ถอดกระยานเนาะ
ไปสร้างเพื่อแล้วค่ะ
บ่ สั่งรถ
ซักซ่าติ
ฮะเอาวินเนอร์
เอาธรรมดา ธรรมดาก่อน
เอาเป็นเส้นหยังเส้นเผือกคือกันมาเลยบ่
วิ่งมาใหม่เนาะ
เนอร์กินยัง
คันคันว่าต้นตำอันว่าปกตินี่เสร็จยัง
ได้แซ่บติ
ต้นตำรับเลยนะ
เส้นเผือกเส้นหยังก็แล้วแต่ลูกค้ามัก
อืม
เออ
โอ้ย่านว่า ผู้อยู่ห้านสิรู้จักกว่าเฮาเนาะ
เป็น
เอาเสร็จยังครับ
อ่า เส้นยังก็ได้
มีบ่
มีแต่เส้นเผือกเส้นหมี่
เส้นเฟอแหละ เอาหยอกคนห้าเลย
หายเลยแล้วหายเลยนี่ก็ได้
ระดับความเผ็ดเอาเส้นอย่างมีศูนย์หนึ่งสอง
เอ้ยธรรมดาเนี่ยเอามาปรุงไหม
ถ้วยใหญ่วะ ถ้วยน้อยได้
เอาพิเศษบ่ตัวไหนพิเศษบ่
ปกติเฟอเฟอเฮือในถ้วยน้อยได้เนาะ
มึงอย่ามาขวกขยะให้เก็บนะเหนียววิน
สวยหน่อยบ่สวยใหญ่กว่านี้
มันจะมีถ้วยกลางกับถ้วยใหญ่
เอาถ้วยใหญ่
เอาพิเศษเลยบ่
แมนพิเศษเลย
อันตัวตัวต้นตำรับเลยเด้อพิเศษเพิ่น
กินครั้งแรกพี่น้องอะบ่เคยเข้ามาจักเทื่อ
สั่งอย่างเพิ่มอีก
ก็สิเรื่องมากแหน่จักหน่อยติ
อ่าเพราะว่าบ่ฮู้
บอกก่อนก็ได้
มีแต่ต้นตำรับพิเศษหนึ่งเลยก็มีถ้วยธรรมดาหนึ่งมีหมู
เออ
อืม
พิเศษสองเส้นเผือกธรรมดา
อืม
เออวินเนอร์สบายดีป่ะลุงไอตี้สบายดีป่ะลุง
วินเนอร์ อยู่ดีเด้อ สบายดีปะลุงก่อน
สบายด
สบายดี
ป่ะลุงสมากับไผมันมากับไผ
ี มากับป้าแม่เอิงเอ
วินเนอร์มากับ้ไผมากับเอ้ยเอ
ยสบายดีเอิงเอ้ย้
ยสบายดี
สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะพา
แล้ว
มา ในเมืองวันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก่อนสิเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
มาเติมพลังก่อน
<laughs> เติมพลัง
เติมพลังก่อนลุยงาน
อ่า ก่อนสิลุยงานพี่น้องเอ้ยอยู่ดีเด้อพี่เนี่ยเด้อ อยู่ดีเด้อ มา
เกาเราก็มีนะเธอ
นี่บ่ หิวแห้งพี่น้องตอนนี้สิบสองโมงปลายกว่าแล้วยังบ่ได้กินข้าวอยู่
ต้มโคย
อืม
ต้มโคยนะเลย ต้มโคยก็มี
บ่ยันบ่แซ่บคืออยู่บ้านเนาะ ยังบ่แซ่บ
อ่ะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีและสวัสดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย
ลองหน่อยสิ มันแซ่บได้ว่ะ
ก่อนอื่นกินน้ำก่อนบาด
มากินน้ำมา
อืม
เฮ้ยตกเลยลูกน้ำมาพ่อพี่มาพ่อพี่
เราสิพาครอบครัวลงไปเบิ่ง อ่าบุญส่งเรือพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปตากแดด
ก็คือกันเลยดิ
เพราะว่า
เออ
ถ้ามื้อส่งเรือนนี่ย้านบ่ได้มา
ฮะ
ย้านคาเกี่ยวข้าว
มันเหียสิลูกเลยเนาะ
ระวังมันเหี่ยแล้วมันหายเด้อเด้อคอยคอย
อืม อืม
อยากบ่จับอ่ะ ฮอดบ่ ว้า
เจ้าเข้ามานี่เจ้าเจ้าฮู้ชื่อร้านเลาแล้วบ่
บ่ จักซื้อหาแล้วยัง
อืมเป็นตาย้านเนาะเนาะ อ่ะคือสิร้อนท้องเนาะ
เนาะแซ่บเนาะ
ลองบ่ หอยแครง
กินอันนี้ก่อน
ฮะบัดเราสั่งเพิ่นสิมาวะ เดี๋ยวนี่ยำ
เอ้าก็ เฮากินข้าวเฮากินอันนี้เบิ่งก่อน
อืมอืม ยำเยิมกินไหมสั่งกินไหม
ปัดไปพุ่นบ่อยากอีกเด้อเนาะ
อืม
บัดไปเลาะแน่
สิเลาะบ่
เอ้าว่าไปเบิ่งไปเลาะจังซั่น
ลองเบิ่งเนาะ
กินบ่เบิ่ง
อย่าถามแล้วนะ
ยันว่าเนาะก็แบบเออเรากินก็จะได้กินสินะ
อืม น่าไง
ตำที่เด็ดนี่บ่
อืม ลองบ่
อยากหุ่นๆนี่
อ่าคอยนะ ถามว่ากินกินบ่กินกินได้บ่หลาย
โจรน่ะเจ็บท้องโจรน่ะ
หากอยากอยู่
กินเบอร์กัน
กินเฟอก่อนบ่ เรากินเฟอก่อนเนาะถ้าว่าซั่นก็สั่งกลับบ้านเนาะไปกินอยู่
สั่งกลับบ้าน
ข้างหน้าเนาะ เอ้าอย่าน้อยมันมากินบ่เบิด
เผลอสวยหน่อยนึง
ถ้วยน้อยบ่
จากว่า
เอ้ามันมาถ้วยใหญ่หลายแท้ใช้ใช้ใช้ราคามันอยู่ใช้
ลองเฮียเด้อเด้อ ค่าหยัง
ราคาเฟอน่ะ
นะ
เออเฮ้ยมันมีหยังอยู่ที่น่ะมีราคาเว้ยแกงเฮ็ดก็มีได้ คอหมูย่างเป็นพวกกับแก้มเนาะนี่เนาะ
อืม
ข้าวมันก็อยู่ในนี่เดี๋ยวนี่นะเป็นดืบเป็นดืบอยู่นี่นะราคามันนี่นะโอ้ย
เออตัวบ่เห็นติ
บ่แม่นเฟอ
เธอเธอเธอนี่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 ให้ลูกนี่
เออเอาสั่ง
นี่เป็นไฟบ่
เออวินเนอร์นั่นกินยังแต่น้องเอ๋ยกับเอื้อยเอ๋ยก็กินน้ำดอก
อืม นี่ทอดไก่นี่
นี่เด้ นักเก็ตไก่อันนี้บ่เอาเนี่ย
ยังสั่น
นัก
ถามไหม
หนัก
นักเก็ตไก่
นี่เป็นไฟ
เออเอาเป็นไฟเนาะเนาะเอ้ยเนาะกินบ่ลูกเป็นไฟเฮ้อ
อืม โดยลูกน้ำเหี่ยแล้วเบิดแล้วเปียกเบิดแล้ว เปียกเบิดแล้ววินเนอร์
เออ อ่ะกินยังเอ่ยตัวอย่างยังบ่นะ
กินน้ำโมวินนั่นแหละโมวินมันก็กินได้ดอก
อืม
ฮะ น้ำหมักนาวน้ำหมักเกลือน
น้ำกินน้ำเลยฉันกินบ่แล้วกันกับลูก
เอ้
อืม
ยโอ้โตแน่เพื่อนพระเหตุเพื่อนออกมา
อืม
เน่อบ่ ฮะ ดูมันฟ้าใครแบบ
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะก็
อย่าดื้อเด้ออย่าดื้อเด้อหายเอาเฮ้ยอัดไว้อะ หาไปโทรมาไอ้วินนั่งลง
ทั้งแม่นางวิเพิ่นก็ทั้งแพทย์ทั้งหมอส่งมาอยู่พี่น้องเอ้ย อ่ากำลัง
ฮัลโหล
หัดแอบตัวเองยืนแล้วก็ย่างเนาะกำลังประคองตัวเองอยู่พี่น้องเห็นบ่
โดย
อ่า
หมาคอยแท้ให้เงินบ่ครบบ่
เห็นบ่พี่น้องเห็นนะคือวุนบ่ แล้วก็ยังฝึกเจ้าของอยู่
ซื้อหยังน้อ
ให้แม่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 นางวิเพิ่นพี่น้อง
เออเขาทันได้เบิ่งเดี๋ยวเขาไปเบิ่ง
ครึ่งตัวเองไว้ เออ
เจ้าไปเบิ่งแล้วบ่
เห็นบ่ กำลังฝึกเจ้าของเนาะ อืม
คันเอาหยังก็โทรมาบอกกันนะเด้อ
กำลังยืน แล้วก็หน้าเราเบ้งเบ้งนะพี่น้องหน้าเรานี่ อ่าแบบเบ้งแห้ง อันนี้คลิปสอง
เออ เออ
พี่น้องเห็นบ่
ว้าวมาแล้วมาแล้ว
เอามานี่ลูกเอามาเก็บไว้
เมื่อยเราบอกเด้อ
อ่า
เห็นบ่ น่ะครึ่งตัวเองก็ได้
เออ ครึ่งตัวเองก็ได้พี่น้องเลย อ่ามื้ออื่นสิขึ้นไปเยี่ยมลาวพี่น้องเลยเนาะ มื้ออื่น
เอาของโตเนาะ มันเปื่อย
เออเนื้อเปื่อย
อันนี้ของของลูกกันนะ ของวิน
บอกแพทย์หมอมันก่อนมื้ออื่นสิขึ้นไป
อะไรเฮ้ย
มันหลามันแพงจะให้มันอาบตัวเองแล้ว
ระวังเด้อลูกเด้อคอยเด้อ
จะรักเอาบวงหรือว่ามัน
ได้ข้าวสองถ้วยบ่บุญเด้อ
ไอ้คนสองสวย
อืม ใช้อันบ่
แย่งแม่จัดการ
เออ
ชิมมันก่อนชิมรสชาติ
อืม
มามาพี่น้อง
มาแล้วไปชิดื้อบ่ห้องบ่ห้องหายเด้
ปรุงบ่ตัวนี้
แซ่บบ่ต้องปรุงเลยเด้อ
อ้าวกันบ่ค่อยกินเบอร์ปรุงเด้
เท่าไรพิเศษ
โดยพิเศษที่สองเลย
เออ
พิเศษมาเลย
เอาเลยจัดการ
ลุย
ลุย
โอ้ยอี เป็นอะไรเฮ้ย
มาพี่น้องเอ้ยก๋วยเตี๋ยวเรือ
กินเอาบ่น้ำ
แต่ว่าถ้วยใหญ่
กันคือน้ำลายได้เอาบ่น้ำ
โซโลน่า
พี่น้องเห็นบ่
เฮ้ยรถไหมลูก
ลูกเต้าได้จังอีบามันได้กูจูเอาลูกชิ้นสั้น
ใช่นะคือว่าสั่งเป็นไฟนะ
สาวสั่งอะไร เป็นไฟ
ทอดเป็นไฟ
เอาลูกชิ้นลูกสั้นให้ลูกกินก่อนนะกูสุอีบาเด้อ
แล้วก็
เอาหมูทอดเป็นไฟหนึ่งเนาะ
แม่
อีบาลูกกูได้อีบาลานเด้อกู
เออเป็นสินะ
อีน่ะอีน่ะฮัม
แต่ซี่น้ำพอไว้ถูกไหม
โมจิน
เออพอชี้ชี้พอ
โดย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 
อ่าอ่า
จิน
โอเคโอเค
เอาใส่ใส่อีกที
จิน โมจิน
อืม
เอาฮัมเอาฮัมมานี่นี่นี่
แม่บวง
อยากได้บวงบาทเลยทุก
โดย
บวง
อ่ะมีจานห้องเนาะเอาใส่เลยลูกละ
เออเออเออมัน
ใช่แหละ
อืม
อืม
ไม่ต้องใส่ยัง
ใส่ได้
โอเค
จะยังกระเชียบ
มา
อืมเฮ้ยพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินข้าวเป็น
พักพักพักเอาไหมพัก
เออเพื่อ
อ่าเฟยเฮือพี่น้องเลย
โอ้ยอยาก
อืม แซ่บแซ่บ
แม่
อืมโอ้ตกเลยเนาะอีกอีก ห่อนได้บุญ ห่อนได้
เป่ากันเด้อเด้อ ใส่ไม่หมอ ใส่ไม่เฮ้ยหมอ
ยันเฮาบ่อิ่มหมอนี่ หมอนี่ ต้องกินได้มั้ย
อืม
โอ้ แม่บวง
อืมอืมโดยโดย
ยังว่า
อย่าให้เดือดิ
เอออย่าเคาะอย่าเคาะ
อย่าให้เดือกูอีก
อย่าให้เรือ
บ่ยากบ่ยากบ่ยากบุรพบุรพา
ต้องขอก่อน
ก๋วยเตี๋ยวเรือมันต้องเรือหมูกระทะเด้
บ่ยากบ่ยาก
นี่นี่
อ้าวพี่น้องเลย
เอา อ่ะ
เอาอีกบ่หำลูกชิ้นนะ
อืม
จินก็
เฮ้ย อืมอ่ะ มาห้อนห้อนไปแล้ว
แม่บวง
ผมมีวงอะไรจับเอาก็ได้ มันมันเพชรบวงกันเนี่ย อืม
บวง
มามาพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มา บวงมา
มีบวง
บวงมา
เนอะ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 
มา บวงมา
วินงงบุย่านเป็นวินเนาะ
มา
ของเจ้าส่งมาค่ะ
อันนี้ก็หอยเรือผม
ฮะ
บ่บ่สุก
เบิ่งค่ะเบิ่งชิมเบิ่ง
แม่บวง
อืม
ตัวสุกมา
อืม
ผมบ่
อืมพอดีแล้ว ลองลองกันใส่ส่ง กันใส่น้ำกัน
อืม แซ่บอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย อืม
เนอะเนอะ
สิ้นไม่เอาว่ะ เออก็ได้เอาเบิดบ่เอ่ย
กินเบิร์เดอร์นางเด้อ
ไปว่าว่าสิกินน้ำลูกคือบ่ได้สั่งเบิดคือบ่ได้สั่งเบิดกินหรอ
อืมโนโน
ตัวว่าว่าตัวสิกินน้ำกันนั่นเด้ เราเข้าใจว่า กินกันโชว์
อ๋อ ว่าสิกินกับลูกกันจน
อืม
แล้วลูกกับบ่เบิดแล้ว
เราเข้าใจว่าอันแบบเดียวกัน
อืม อืม
พูดก่อนเหรอ
เผ็ดบ่ อืม อืม น้ำบ่ อืมเอา บ่กินบ่
เอาถ้วยเลยนะ เอาว่าถ้วย ฮะ เอายัง ฮะ
ได้ยังครับ
นั่งลงนี่ลูกนั่งลงนี่แม่ป้อนมา ไปเลย
อืม พาลุงให้ลูกเอ้ยบ่ดื้อได้
กินเบอร์บอลแล้วไป
อืม กินน้ำอิ่มหมดแล้วเนาะ อืม ในวันนี้เคยมากินอยู่บ่
อืม
ครั้งแรกบ่
อืม
คือว่าสิสองถ้วยมันว่า มันว่าว่าสิสองถ้วย
ใครนะ
นั่นเหรอ สองเหรอ เขาได้กินสอง
อืม จับครับ
ใช่ปะ ใช่ปะ อืม อีกบ่วินเนอร์ใช่ปะ
อีกอยู่
บอกว่าลูกนะเยี่ยม เอาจะได้
อืม
นางลงไหน
เยี่ยม
ขามันสามารถกันเนาะ
อืมเยี่ยม แซ่บบ่
นี่เลือดนี่
อืม
เลือดมันสั่นเลย
อืมแต่เลย มาพี่อามาพี่ นางลงลูกอ่ะ อย่าให้เทียเด้อ
เออหนึ่งวันเป็นเอาผมมึงไปตอบเขา
มันเนี่ยเฮ้ยยายสดแต่หน้า มันยังไม่อิ่ม
อืม
นี่
ตอนแรกหน้าคุณลูกลายได้เพื่อนเลย
ไปอืดไปจักเลย
อืม ผมลงผมลงผมลง
อืม อืม อืม
อืม
อืมน้ำบ่กินก่อนกินก่อนกินเบิกก่อนอย่ากินน้ำ อืม ปลาไม่ตุ้ยอยู่ หน้าผู้เดียวอยู่แล้วพี่น้องกับน้องนิ้วเนาะ น้องนิ้วโรงเรียน มีแต่ลุงจันทร์และอยู่บ้านให้เพิ่นลงไปจอบเบิ่งพี่น้อง มื้อน่ะสิพากันเดินทาง
เสียบ่
น้ำ
อืม ไปเห็นเหีย อืมวินเฮ็ดกับวินเฮ็ดอ่ะ
อืม
เอาไปแก้อยู่รถคุณอยู่ส่งเขาอยู่รถคุณเนาะ
อืม
เอาละ
อืมโอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพาพี่พาน้อง ไปเลาะส้มเบิ่งอยู่แคมป์ของอีกทีหนึ่งเนาะ กินข้าวก่อนพี่น้องเลย แซ่บปะลูก
ไปบาวิน
แซ่บบ้างไอ้จิ้มหาปลาลูกมึงเนี่ย
เยี่ยมเยี่ยม
อืม
อืม
ยิ้ม
อยากจุ่มอีกได้มานี่
จิ้มจิ้ม เอาจิ้มมา
จุ่มสีขาวอีกแล้วลูกเด้อ ว้า
ข้าว
ว เอามามานี่
อืม
อืมเอาเอากินหน่อย
อ้ำ
อ้า อมมาวะ
แซ่บป่ะ อื
อืมพอกินแต่น้ำจิ้มเลย
ม อืม แซ่บป่ะ อืม
จิ้มไว้ให้เอ้ยน้ำเอ้ยจิ้มบดสองขางเลย
ฮึบ
นั่งลงมานี่
อืม
เออบุญถึงเนี่ย
อืมโอ้ โอ้ กินกิน อืม เดี๋ยวอันนี้เรียบร้อยเอ้า
อืม
เบิดเนาะเบิดเฮือ
พอดีเลยแซ่บ
เอ้ยเฮาเบิ่นซองพี่น้องเลย
เบิดซองเบิดซอง
แซ่บป่ะ อืม เออ อืม
ม่วง
อืมบวงตกอ่ะ
อีก
เอาอยู่ป่ะ แซ่บป่ะ ฮะ
โดย
ฮะ
รู้
โดย
แซ่บป่ะ อืมกินกินกิน
ป้อนพอแน่ป้อนพอแน่
อ่ะ แค่แซ่บไปคายออกไปซัก ฮะ แซ่บไปเอาหมวนออกคือเก่า อืมกิน
ปิด
เพชรบูจำได้ตัวเพชร
อ่ะอิ่มแล้วบ่ลูก
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วโอ้ยปวดมาเลยเดี๋ยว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 
เสียง
อี เปื้อนมาละ ผลแล้วสิหายบาดเอ้า เจอเด็กหน่อยเจิมป่วนละบาด
คนขี้ดื้อ
คิดดิ อืม
ตอนนี้ติดเก็บเลือก
อืม
สวด
สองถ้วย
อิ่ม
อิ่ม
อิ่มแล้วป่ะ
อิ่มนะบ่ต้องกินเด้อเด้อ
อืม อืม
ผักนางลายดื้อ
ไปสิห้องดัง
ใครจะเป็นคนดื้อบ่
อืม
ขอโทษขอโทษพอแล้วนี่
ขอโทษขอโทษ
ขอโทษพอก่อน ขอโทษ ไปเมื่อป้าไปเฮ้ยป้า อิ่มหรือเปล่าเฮ้ยพลอยขอโทษ ขอโทษพอจุบเจือเฮ้ยจุบเจือเฮ้ยได้ขอโทษเฮ้ยได้ เออขี้ดื้อเนาะ
เพิ่นสิจับเด้อ <laughs> อ่า ไปโอเคพี่น้องเอ๋ยเนาะคลิปนี้ก็มากินข้าวเนาะพาครอบครัวเพิ่นมากินข้าวแล้วก็พาทั้งเอื้อยทั้งหลานมา เลาะสะหวันนะเขตเนาะมื้ออื่นก็เดินทางไกลอีกคือเก่าพี่น้องเอ๋ยเนาะเดินทางขึ้นเซโปนไปเบิ่ง ทางแม่น้องวิเนาะอ่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ เริ่ม อ่าประคองตัวเองได้แน่แล้วพี่น้องเอ๋ยแต่ว่ายังย่างบ่ได้อยู่ เดี๋ยวสิเบิ่งเพราะว่างบประมาณ อ่าการเป็นปัวเพิ่นอาจจะเหลือน้อยเนาะผมก็เลยสิไปเบิ่งในระยะเวลาจัก
กินมันเบิดจังเมื่อ อิ่มแล้วมันเยอะ
สองสามมื้อเนาะ
อิ่มเลยกินมันก็เลยเนาะ
อ่าถ้าว่ามันบ่พอเพียงพอจั่งใดก็สิพาเรามาส่งอยู่เรือนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
แม่นเลยนะเรา
ไปติดตามการชมกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณขอบใจเด้อที่เข้ามารับชมเบิ่งน้องวินเนอร์คีเดอร์พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นเลยนะเราเนาะ อืมคนขี้ดื้อเขามาเมืองขี้ดื้อ
อืม อ่า
ฮะ
คนขี้ดื้อจอมซนพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่า
สบายดีปะดุ้งมานี่
สบายดีป่ะลุงก่อนสบายด
สบายดียิ้มหวาน
ียิ้มบาน
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิกคิ้วยิกคิ้ว
ยี่คิ้ว
ยิกคิ้วก่อน
จุ๊บ ทรงรอเอาเฮ็ดหัวใจให้ป้าลุงแน่ เออ
<laughs>
เออหัวใจย่อขึ้นบัดย่อขึ้นเออ
อืมสู้
สู้
<laughs> ไปสโอเคบ๊ายบายสบายดีบายบายอยู่ดีไม่แห้งเบิดสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดี